สวัสดีค่ะ วันนี้อีฉันจะพาทุกคนมาลวกหอยหมากลายสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ตะไคร้และก็ใบมะกรูดลงไปจ้า เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวชูของอีฉันเลยนะคะ รสดีจ้า ใส่ลงไปจ้า 1 ช้อนชา ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยเด้อ ใส่หลายก็แซ่บหลายจ้า เสร็จแล้วแล้วก็เอาหอยเทลงไปเลยจ้า แล้วก็คนคนคนจ้า คนให้น้ำร้อนมันซึมเข้าสู่ตัวหอยด้านในนะจ๊ะ
คนลวกไปเลยจ้า ประมาณ 5 นาทีนะคะ ตั้งเวลาไว้เด้อ 5 นาที พอ 5 นาทีแล้วก็ไปล็อกน้ำเย็น จะได้แซ่บๆจ้า
ว้าว หอยหมากสวยๆของอีฉันก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ ไปน็อกน้ำเย็นเรียบร้อย อ้าปากมาแง้มมาแง้มรออีฉัน จิ้มไปกินกับส้มตำแซ่บๆจ้า